ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวการ์ดใบใหม่นะฮะชื่อว่านี่นะฮะ ดูเลย เทศกาลไหว้พระจันทร์ลูน่านะทุกคนคงสงสัยว่าไอ้การ์ดใบนี้มันได้ยังไงนะมันได้จากการนี่นะที่เราต้องทำภารกิจตรงนี้นะแล้วมารับลูน่าพอหลังจากรับลูน่า ปุ๊บ ราคาลึกลับจะเด้งมา นี่แล้วก็ต้องซื้อ89 บาทสำหรับผมคือคุ้มมากถ้าผู้เล่นใหม่คือซื้อมายังไงก็คุ้มนะเดี๋ยวผมซื้อเลย โอเค ชำระเงินสำเร็จนะโอเคเดี๋ยว เราไปอ่านความสามารถของการ์ดตัวใหม่กันก่อนเลยดีกว่าว่ามันทำอะไรกันได้บ้างนะก็คือ มีหมวกป้องกันในตัวเองนะแต่ว่ามันไม่ใช่หมวกไทเทนะแต่ว่าก็ถือว่าดีอยู่นะส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือเป็นปัญญาในตัวเลยนะครับก็คือถือว่าคุ้มมากคือซื้อมาใช่ปะก็หาจี้ใส่แค่แบบหาจี้ดูดอะ แค่นี้ก็สามารถเล่นกับตัวนี้ได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวตัวมันอยู่ไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ย อย่าบอกนะว่าอยู่ในนี้งั้นหรอ คือความสามารถมันโกงมากเลยนะมีทั้งหมวกป้องกันในตัวแล้วก็แถมว่ายังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ปัญญาใช่ โอเคส่วนจี้ที่ผมจะใส่กันนะฮะมาถึงจี้แรกที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะฮะก็คือจี้ดูดนะฮะคิดอะไรไม่ออกนะผมแนะนำว่าใส่จี้ดูดนะฮะแต่ว่าผมจะไม่เล่นสายดูด ผมจะเล่นสายเรียกนะตอนเนี้ย ใส่นี่ก่อนเลยรองเท้านะฮะ หมัดนะฮะ แล้วก็นี่ที่ผมจะใส่นะแล้วก็อีกจี้หนึ่งที่ผมคิดไว้ก็คือผมจะใส่ ที่คิดไว้คือหลุมดำนะแต่ขอลองดูก่อนนะครับว่ามันมีจี้ไหนที่ดีกว่าไหม ก็คือหลุมดำฉันอยู่ไหน นี่นะเอาหลุมดำมานะโอเค เซตจี้ก็จะประมาณนี้เลยอันนี้สไตล์ผมนะที่จริงใส่ดูดก็ได้นะแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรวะเอฟเฟกต์ตานางฟ้ามาสุดท้ายผมเลือกไอ้นี่นะลืมบอกทุกคนเลยเป็นหมวก ป้องกันนะก็ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยรีออฟหาออฟตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกหรอกออฟอะไรแต่มาก่อนแต่ว่าพอมาคิดตอนนี้ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะแบบ ถ้าแลกอีตัวหมวกใหม่มาก็จะได้คลิปไงแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่า เราทำเพื่อไอ้นี่แล้วกัน แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวขอสุ่มก่อนไอ้อัพเกรดก่อนพูดผิด คืออัพ30ไปเลยนะมันไม่ได้บัฟอะตัวเนี้ย เอาเต็มเลยว่ะทีเดียว สวย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเลยโอเคโห เจอกับสวีทมินเนี่ยนซะด้วยก็อยากจะรู้ว่าจะตึงไหมนะตัวเนี้ย ก็บอกเลยมาเด็กครับ10ไปก่อน เบิ้ล2ไป สวย7ไปก่อน คืออย่างน้อยต้องสร้างเลยผมว่าถ้าเปลี่ยนจากอันเนี้ยเป็นหลุมมุดที่มันมุดได้อะ น่าจะดีกว่านะ ถ้าแบบใครไม่มีจี้อะคือจี้ตัวเนี้ยเล่นแค่มีดูดอะก็เล่นง่ายแล้วเว้ยทุกคน ผมแนะนำเลยมีแค่ดูดอะสบายสบายเลย เว้นนี้ก็บอกเลยว่าดีนะเอ้ยไม่ใช่เว้นดิมันไม่ใช่เว้น มันคือการทำกิจกรรมนะทุกคนก็บอกเลยว่าคุ้ม89 บาทได้ทั้ง2จี้ที่แบบเขาใช้กันนะ โอ้โห มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยสวีทอ่ะ โอ้โหเขาทอยอะไรต่อ12ไปก่อน100ได้ไหม สวย ถือว่าทอยแม่นอยู่นะตัวเนี้ย บอกเลยคือดี ยังไง โอ้โห12คุกดิต่องอย่างเงี้ยชิบหายละชิบหายละผมบอกเลย ตัวนี้ข้อเสียคือไม่มีป้องกันอะไรเลย ไม่นะ ไม่เฮ้ยอย่าตัด เรียบร้อย <laughs> ตาแรก10ไป5สวย โอ้โหอะไรวะเนี่ย หมวกใหม่จัดว่าป่วนอยู่ โอ้โห เกิน อือหือ เอ้าเรียบร้อยดิน้องน้องเครที่ น้องเครที่ของพี่ สวยงาม โอ้ตาเคที่ยังต้องสยบให้กับนางนะฮะ คือทีมเขาพลาดด้วยเมื่อกี้ โอ้ my god ตอนนี้เจอครีอิสเบล เบลเบลบิชโนบิลเบลโอเค let's go บอกแล้วตัวนี้คือดีเวอร์คือแบบ ไม่ว่ากี่ทีผมก็จะซื้อต่อให้แบบ ไม่ได้เอามารีวิวคือ อย่างน้อยสะสมเพื่อสวยงามก็ยังได้ด้วย นี่แหละคือข้อดีของการ์ดใบนี้ เน้นสวยงามไว้ก่อนนะครับผมบอกเลย อือหือเอา โอ้ Oh my gosh Oh my gosh เขาจะยอมแพ้ด้วยไหมเนี่ย โอ้โห ก็แม่บอมันโกงเกินมาว่า turn เดียวก็ one turn kill ได้ครับผม ก็บอกเลยว่ามันแบบ OP อะนะทุกคน ก็บอกเลยว่าคาทีน่าตัวนี้นะ ผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าไม่ใส่จี้ตามให้ผมใส่หลุมดำเนี่ย แนะนำให้เป็นการวิกนะฮะ จะได้การวิกได้ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม Let's go บ๊ายบาย.